สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม เจอกับครัวพ่อบ้านแนวๆของแล้วครับ วันนี้จะมาชวนทำแกงเพิ่ม ภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย โบราณมันบอกไว้ว่าหวานเป็นลมขมเป็นยานะครับ มาดูนะครับวันนี้เราแกงหยัง วันนี้จะแกงนี่ครับผม หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะ ขี้เหล็กครับผม นี่แกงขี้เหล็กต้านโควิดสักกำมั้ง ขี้เหล็กนี่เป็น ผักที่มีวิตามินแล้วก็ สร้างภูมิคุ้มกันกับร่างกายนะครับ วันนี้ เก็บขี้เหล็กมา อันนี้ยกขี้เหล็กจะเป็นยอดแบบนี้นะครับ อันนี้เก็บไว้เดี๋ยวเอาไว้ลวกเนาะ วันนี้ผมได้ขี้เหล็กมา เอามาลวกแล้วก็ หูดเอากระใบมันไว้นะครับหนึ่งกิโล นะครับ แล้วแกงขี้เหล็ก กู้กันนะครับต้องมีนี่ครับ บะแขว้ง บะแขว้งนี่เด็ดเอาควนออกแล้วเนาะล้างน้ำไว้เตรียมไว้ละเดี๋ยวเขาจะมา ตุ๊บบะแขว้งนะครับเอาใส่กับแกงขี้เหล็กเขานะครับมันจะช่วยลดความขมของแกงขี้เหล็กครับต้องแกงกู้กันนะครับสองอย่างนี้ เพิ่มความหอมด้วย ใบมะกรูดนะครับ บะแขว้งนี่สองขีดนะครับซื้อมาสองขีด แล้วก็วันนี้เราจะใช้ ไก่ครับ ใส่ในแกงขี้เหล็กเราแกงขี้เหล็กใส่ไก่นะครับวันนี้ อันนี้ใช้โครงไก่หนึ่งโครงแล้วก็น่อง อ้วนๆเลยนะครับ น่องใหญ่ๆสองน่องนะครับประมาณหนึ่งกิโลเนาะ เราจะมาแกงขี้เหล็กใส่กะทิ สูตร ครัวพ่อบ้านแนวๆครับ แกงสู้โควิดครับ <laughs> ระบาดเหลือเกินนะครับ อันดับแรกเราต้องมาจัดการมะแขว้งเขาก่อนครับ มะแขว้งนี่เราจะ ตุ๊บนะครับ ใบมะกรูดนี่ก็ฉีกใส่ปกตินะครับเหมือนเราทำแกงทั่วไปเนาะ นี่ขอแยกไว้ก่อน จัดการเป็นย่างเป็นย่างนี้ มะแขว้งตุ๊บอีกนะครับ ไหน ตุ้มมันแตกนะครับ ถ้าบัดตุ๊บอะน้ำบักแข้งมันจะบออกครับเวลาเขาแกง มันจะขมครับขี้เหล็กมันจะขมอยู่นะครับเอาใจน้ำในหน่วยบกแข้งนะครับ เอามาช่วย เบาๆมือหน่อยเนาะมันจะเสด็จนะครับ โอเคเนาะตุ๊บบอกแข้งใส่อย่างนี้นะครับเพื่อมันแตกนะครับ ถ้ามีโคกก็ใช้โคกก็ได้ครับพอดีโคกผมตำน้ำพริกไว้ละโคกมาขำ ขำน้ำพริกอยู่ เดี๋ยวมาดูตอนนะครับเราจะ เริ่มไปแกงกันละ ตั้งหม้อ เราจะคั่วพริกแกงให้หอมๆก่อนนะครับ แกงขี้เหล็กเนาะ ตามสไตล์ครัวพ่อบ้านแนวๆครับ แกงแบบอีสานเปิ้ลก็บอกคั่วนะครับใส่ กับน้ำต้มอันนี้ไปเลย พริกแกงแต่ว่าอันนี้แกงแบบ เหนือเนาะอันนี้พริกแกงของเรานะครับ วันนี้ใจพริกแห้งไปสิบห้าไอ้สิบเจ็ดเม็ดนะครับ แต่ขี้เหล็กนี่มันบ่เอาเผ็ดนะครับมันต้องออกหวานเนาะ อันใส่ไปแค่สิบห้าเม็ดพอแล้วก็ ส่วนเครื่องปรุงส่วนผสมต่างๆกระเทียมก็ประมาณสามขีดเหมือนเดิมครับ แล้วใส่ข้าวมิ้นนะครับใส่ข้าวมิ้นไป แว่นใหญ่ๆเลยครับ ใส่ข้าวมิ้นหอมแดงกะปิฮะตำบะใส่เกลือนะครับ พริกแกงหอม เรียบร้อยก็ไก่ใส่ลงไปครับ ไก่ใส่ไปแล้วก็ตามไปด้วยน้ำล้างครก วับ แล้วเราก็จะ คั่ว คั่วคือน้ำพริกแกงเข้าไปใน จิ้นไก่เฮาคือไก่ฮดสักหน่อยเนาะ เฮาคั่ว พริก กับไก่คือไก่หดละกานะครับ ทีนี้ บะแขว้งครับบะแขว้งที่เรา ตุ๊บๆนะครับเราแช่น้ำใส่เกลือไว้นะครับ ที่ตอนน้ำพริกบ่ใส่เกลือเพราะว่าเกลือเรามาอยู่ที่ น้ำแจ่บะแขว้งแล้วครับ ก็ตำน้ำพริกก็เลยไปใส่เกลือเนาะวันนี้เนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เราก็เร่งแก๊สเลยครับ ตั้งไว้ให้เดือดก่อน